Pink Talent by Sunsilk ปล่อยผมปล่อยของกันอย่างต่อเนื่องอีก ห้า โชว์ที่เหลือ กับสัปดาห์ของการตัดสินสาวผมสวยเพียง ห้า คนเข้าสู่รอบ final Pink Talent แพรพิมพ์ Pink Talent มีมี่ Pink Talent ออมสิน Pink Talent แพรวา Pink Talent ออม Pink Talent คนไหนจะเป็นสาวผมสวยหนึ่งใน ห้า คนสุดท้ายเพื่อเข้าสู่รอบ final ติดตามรายการ Pink Talent by Sunsilk ทาง TikTok YouTube Facebook Workpoint Official วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ เวลา สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไป